อะไรคือความหมายของชีวิต ท่านผู้ฟังครับมันมีอยู่หลายทฤษฎีมากเลยทั้งข้อมูลที่มีน้ำและข้อมูลที่มีน้ำเหมือนกัน แต่ในความคิดผมชีวิตคือการขับรถในดินแดนที่หนาวเย็น บริการส่งพัสดุให้คนในเมือง การถูกโกงราคาโดยคนขายน้ำมันดีเซล ขโมยถังที่เต็มไปด้วยน้ำกาแฟหนักห้าแกลลอน และที่ขาดไม่ได้คือการหาวิธีตาย มันก็อาจจะดูตลกนิดหนึ่งนะครับแต่โอ้ มันเยอะกว่านี้ครับ สวัสดีครับ ชาวสุรินทร์นี่คือ Easy Delivery Co มันคือเกมที่เกี่ยวกับการขับรถ คุณคือแมวดำที่มาหางานในเมืองนี้ แปลกมากไม่มีใครอยากออกมาจากบ้านเลย เพราะเนื่องด้วยอุณหภูมิที่หนาวโคตรหนาว แค่คุณเอาตาคุณไปมองที่หน้ากระจก คุณก็อาจจะโดน frostbite แล้วด้วยก็ได้ และถ้าคิดจะออกไปข้างนอก ไม่ต้องคิดภาพเลยครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะบินได้ ใช่ คุณจะบินแน่ๆ เพราะว่าร่างกายคุณบินขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ แต่ว่าเรากลัวตายหรือเปล่าทำไมเราถึงไม่อยู่ในบ้าน คุณทำงานเป็นคนส่งพัสดุจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง และมีเพียงแค่คุณคนเดียวที่ทำงานนี้ในเมืองนี้ เพราะว่าคนส่งของทุกคนก่อนหน้านี้ตายหาหมดแล้ว และเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรโง่ๆคุณจะไม่ตายแบบโง่ๆเหมือนกัน บ้านของเรานั้นคือรถบรรทุกประเภท K จากประเทศญี่ปุ่น คุณสามารถตายได้แต่คุณออกจากรถนานเกินไป นี่มันเคอร์ฟิวชัดๆ แค่ไม่มีคนมาคอยบังคับหรือทำร้ายเรา แต่ธรรมชาติทำให้ นี่เป็นเกม Open World ที่มีเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นต้องมีหนึ่งตัวละครสำคัญ ซึ่งหมาตัวนี้นะครับก็คือเพื่อนของเรา ในวันแรกของการทำงานเป็นนักส่งของ คุณจะเจอเจ้าหมาตัวนี้ มันชอบเป่าฟลุตที่สร้างเสียงดนตรีที่ชวนขนลุก เขาคืออดีตพนักงานของบริษัท Easy Co และเนื่องที่เราเป็นคนที่มาใหม่ในวันนี้ เขาจึงจะสอนเราทุกอย่าง เขาจะมอบภารกิจเล็ก ๆ ให้เราไปทำงานต่างๆ ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ภารกิจที่มัน make sense หรอกครับ แต่คุณอยากจะเจอฉันตามฉันมาอีกที่หนึ่งสิ ที่ที่นั่นหมายถึงที่ที่มีท่อนซุงบล็อกทางอยู่ ซึ่งทำตามที่เขาบอกก็จะเป็นการปลดล็อกสถานที่ใหม่ แน่นอนท่อนซุงพวกนี้คุณต้องใช้ไฟแช็กเพื่อเผาพวกมัน โดยการที่ใช้ไฟแช็กเราต้องซื้อมัน โดยการซื้อมันเราต้องใช้เงิน โดยการได้เงินเราต้องหางาน งานเหรอ นี่มันคำหยาบนี่นะ ผมขอโทษสังคมครับ แต่ท่านต้องใช้จริงๆนะ เงินมากน้อยจะขึ้นกับระยะทางของการส่ง ถ้าเกิดว่าเราส่งของระยะสั้นได้เงินน้อย ถ้าเกิดส่งของระยะยาวก็ได้เงินมาก เงินเหล่านี้คุณไม่สามารถเก็บไว้ได้เรื่อยๆ คุณต้องใช้มันในยามจำเป็นบ้าง การทำงานของเรานั้นแน่นอน เราต้องมีของชูกำลัง คุณจะต้องเสียเงินสี่ดอลลาร์เพื่อซื้อกระป๋องโซดาทุกครั้งเมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้า พลังงานในตัวคุณถ้ามันยิ่งลดลง คุณจะเริ่มเดินช้าเรื่อยๆ เพราะไม่ใช่ทุกที่ที่ออกจากรถแล้วคุณสามารถวางของได้เลย เดี๋ยวบางที่คุณต้องเสียเวลาเดินนิดนึงเพื่อส่งของ ผมไม่ได้ห่วงว่าคุณจะส่งของทันหรือไม่ทัน ผมห่วงว่าคุณจะเดินไปถึงและกลับมาทันหรือเปล่า แล้วถ้าคุณกลับมาไม่ทัน คุณก็จะตายจากความหนาวจัด และหลังจากนั้นคุณก็จะกลับมาเกิดใหม่เหมือนกับเกม จี ที เอ แต่ก่อนที่ไปถึงจุดนั้น ก่อนที่คุณจะเกิดใหม่ คุณจะต้องฝันถึงบางอย่างที่คุณไม่สามารถหาคำตอบได้ คุณอยู่ที่ไหน เรามาที่นี่ได้อย่างไร และเสียงนั่นมันคืออะไร ก่อนที่จู่ๆกูจะตื่นขึ้นมาและพบว่าคุณนั้นฉี่ราดกางเกงแล้ว และเมื่อคุณขับรถไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าไม่ใช่แค่คุณที่ต้องการ energy แต่รถของเราก็ต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงเหมือนกัน แต่มันติดปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆครับ น่าเสียดายมากที่พวกคุณไม่สามารถเอาชนะคนขายน้ำมันได้ ราคาที่พูดออกมาจากปากของเขานั้นคือคำตัดสินครั้งสุดท้าย คิดซะว่าถ้าคุณมีอยู่ แปดสิบ ดอลลาร์ เขาสามารถขอคุณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ และบอกให้คุณไสหัวออกไปจากร้านเขาได้ทันทีเลย ไม่มีการเจรจาอะไรทั้งสิ้น เพราะเมื่อคุณกดที่มันแล้วมันจะดูดเงินทันที ผมอยากให้อัปเดตต่อไปคือการที่เราสามารถขับรถชนคนได้เพราะไอ้เหี้ยนี่แม่งสมควรโดนชนเพราะว่าเงินในนี้ผมต้องใช้หากินด้วยครับและแน่นอนผมต้องหาเงินซื้อไฟแช็กคงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมไฟแช็กถึงมีราคาตั้ง ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด ดอลลาร์เพราะว่าการตลาดในเมืองนี้เล่นกับความเป็นความตายครับนี่มันไม่ต่างอะไรจากการแชร์ลูกโซ่ถ้าคุณไม่มีไฟแช็กคุณก็จะหนาวตายแต่จริงๆแล้วคุณก็แค่เบื่อจากเกมนี้เพราะคุณไปโซนอื่นไม่ได้แล้วก็ปิดเกมทิ้งแต่ถ้าคนขายไม่ได้เงินเขาก็หิวตายเหมือนกันเพราะว่าเขานั้นไม่มีเงินไปจ่ายตลาดเพราะฉะนั้นอาชีพที่ดีที่สุดในตอนนี้คืออาชีพนักตกปลา เดี๋ยวก่อนแล้วคนตกปลาเอาเบ็ดตกปลามาจากไหน เห็นไหมครับนี่แหละปฏิกิริยาลูกโซ่ใช่มันเลอะเทอะผมรู้แต่แน่นอนครับถ้าคุณสามารถจัดการชีวิตและเงินได้คุณจะมีเงินพร้อมซื้อไฟแช็กอันนี้เพื่อไปเปิดโซนใหม่ในเมืองนี้ด้วยกันโดยการเผาต้นไม้ท่อนสูงโซนใหม่ก็มาพร้อมกับอุปสรรคใหม่ครับในทิศเหนือของเมืองนี้ถูกหิมะปกคลุมเต็มไปหมดและรถคุณก็ไม่ค่อยสะดวกในการขับรถบนหิมะด้วยสิดังนั้นเจ้าหมาก็บอกคุณเหมือนเดิมว่าลองไปซื้อล้อที่เกาะกับหิมะดูสิเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าพี่ให้ผมใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีเพื่อมาเมืองนี้เพื่อที่จะบอกว่าถ้าขับรถไม่สบายใช่ไหมให้ซื้อล้อใหม่สิทำไมวายผมอยากให้อัปเดตต่อไปคือเราสามารถขับรถชนคนได้ผมเริ่มจะอาเจียนแล้วผมงงกับเมืองนี้มากเลยงั้นเราไปอีกโซนหนึ่งดีกว่าดูเหมือนว่าอีกโซนหนึ่งประตูจะถูกปิดเอาไว้และคนที่ควบคุมประตูนี่คือบริษัท Easy Co เจ้าหมานี่ต้องการให้เราเปิดประตูนี้ให้หน่อยโดยการเปิดหอวิทยุทั้งสามที่เพื่อรบกวนสัญญาณให้ประตูเปิดขึ้นมาเก็บเงินเพื่อติดตั้งที่กันชนเพื่อให้รถของคุณสามารถพุ่งชนรั้วในที่ต้องห้ามได้ทำการแทรกซึมเข้าไปในบริษัทที่เราทำงานอยู่ทั้งหมดนี้เพื่อให้มึงสามารถปลดล็อกในการตกปลาใต้พื้นน้ำแข็งได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมอยากให้เกมนี้ชนคนได้ภารกิจในเกมนี้มันตลกดีแต่ที่ไม่ตลกเลยคือคุณต้องใช้เวลากับมันมากๆในการทำภารกิจหนึ่งให้เสร็จถึงแม้ว่ารางวัลของเกมนี้จะไร้ประโยชน์มากคุณอาจจะคิดสิครับว่าและเกมนี้มันจะสนุกหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าตัวเกมนี้มีในเรื่องที่จะนำเราไปสู่ฉากจบถึงแม้ว่าในบางภารกิจนั้นมันอาจจะดูไม่คล้องจองไปกับมันเลยด้วยซ้ำแต่คุณน่ะลืมบางอย่างไปจุดขายของเกมนี้มันไม่ได้อยู่แค่นี้ครับเพราะว่าคอนเซปต์แบบนี้ใครๆมันก็ทำได้คุณดูผมนะครับผมเล่นเกมนี้มาเกือบห้าชั่วโมงผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมทำในเกมนี้มันทำผมปวดหัวไปหมดเลยแต่ผมไม่รู้สึกเครียดและโมโหไปกับมันและพวกคุณก็เช่นกันครับเพราะว่าสิ่งที่คุณเห็นมาตลอดทั้งเกมนี้มันช่างผ่อนคลายซะเหลือเกินคนในกระทู้บอกว่าเกมนี้มันน่าจะเป็นเกมผีนะครับแต่ว่าตอนที่เกมปล่อยมาเนี่ยคนก็คิดแบบนั้นกันหมดเลยครับเพราะใครๆก็รู้ว่าเกมผีชอบใช้กราฟิก พี เอส หนึ่ง แต่เกมนี้มันไม่ใช่เกมผีครับแต่การตลาดไม่นับฉากนั้นนะครับแต่การตลาดของเกมนี้คือการใช้โลจิสติกให้คุณเคลิ้มไปกับบรรยากาศในเกมที่ชวนให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเล่น Animal Crossing ในยุควันวาน Mood and Tone ที่เห็นแล้วรู้สึกดูสบายลูกตาเพลงที่รวบรวมกันระหว่างสามแนว Lo-Fi Jungle Liquid ดี เอ็น บี แต่เกิดบรรยากาศนั้นคุณอยู่ในเมืองที่กำลังส่งของอยู่เพลงก็จะเป็นประมาณ Lo-Fi สไตล์แจ๊ส แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในถนนที่ยาวคดเคี้ยวและคุณกำลังแว้นด้วยความเร็วแสงตัวเกมก็จะเข้าสู่เพลงสไตล์ Liquid ดี เอ็น บี ผสมกับ Jungle Mix ซึ่งการฟังเพลงนั้นคุณจะต้องเปิดวิทยุในรถของคุณก่อน แต่ถ้าเพื่อฟังครับ ผมแนะนำให้พวกท่านเล่นเกมนี้ไปพร้อมกับเปิดเพลงในรถไปด้วย มันจะเพิ่มบรรยากาศบวกกับประสบการณ์ ที่จะทำให้คุณเหมือนกับคุณกำลังลอยตัวอยู่เหนือก้อนเมฆที่นุ่มนวลพระเยซูรอรับคุณอยู่ข้างบนนู่นแล้วครับพร้อมกับดีเจที่คอยเปิดเพลงให้คุณฟังอยู่ทุกคืน คุณลองเล่นเกมนี้คนเดียวดูครับ อย่าเอาเด็กทารกมานั่งด้วยนะครับขว้างแม่งออกไปก่อน และลองเล่นเกมนี้ปล่อยจิตใจให้โล่งสงบ จินตนาการว่าคุณอยู่ในรถบรรทุกประเภท K ไม่ต้องไปคิดถึงพ่อแม่เลยครับ คิดซะว่าพวกเขาตายห่าหมดแล้ว คุณใช้ชีวิตสันโดษใน阿拉สกาไม่มีคู่รักคู่ควง ไม่มีเพื่อนพ้องพาเที่ยว จากนั้นคุณก็จะค่อยๆรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้เลย ตอนนี้คุณใช้ชีวิตที่แสนสงบ คุณไม่ได้ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นไปต่อไม่ได้ และคุณก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไร เพราะไม่มีbrainrot ไม่มีเด็กเล่น Robux และไม่มีมุกคนดำสายตูด อาหารเช้าบ่ายเย็นนั้น คุณนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในรถของคุณ ดื่มช็อกโกแลตร้อนๆ พร้อมกับไปทำงาน เห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองนี้ ต้นไม้ ภูเขา บ่อน้ำ นั่นแหละ คือความหมายของชีวิตสำหรับคนที่คิดแบบนี้ก็ถือว่าดีครับ ส่วนผมล่ะ ผมขอ bye ครับ น่าเบื่อชิบหายเลย เชื่อผมครับว่าโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยตัวของคุณเอง ผมยังเล่นไม่จบนะครับ เพราะผมไม่อยากให้เล่นจบ ไม่งั้นพวกคุณจะไม่สนุกกับเกมพวกนี้ครับ และถ้าคุณบอกว่าเกมนี้มันน่าเบื่อหรือเปล่า ผมยิงคุณแน่ฮะไม่เอา ผมว่าผมต่อยคุณดีกว่า หนึ่ง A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  ผมเล่นเกมนี้มา ห้า ชั่วโมง ผมไม่มีความรู้สึกที่จะเศร้า เหงา เสียใจ โกรธ หงุดหงิด กังวล กลัว อิจฉา รู้สึกผิด ผิดหวัง เบื่อหน่าย แต่ว่าอารมณ์ที่ผมและพวกคุณควรจะได้ในเกมนี้ มันคือความสุข รัก ตื่นเต้น อิ่มเอิม เปิมใจ ภูมิใจ อบอุ่น สงบ ผ่อนคลาย ซาบซึ้ง มีแรงบันดาลใจ ถ้าคุณมีอารมณ์พวกนี้แปลว่าคุณเล่นถูกเกมนะครับ แต่ถ้าคุณได้อารมณ์ก่อนหน้านี้ ผมว่าลองไปเช็คชื่อเกมก่อนครับ ไปซื้อเถอะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ด้วยราคานี้มันถูกมากนะครับ คนทวีปแอฟริกาไม่มีเงินซื้อน้ำก็จริง แต่เขามีเงินซื้อเกมนี้แน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ ลองโหลดมาเล่นดูครับ จริงๆมันมีอีกมากมายที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้ ผมอยากจะให้ท่านลองไปหาด้วยตัวท่านเองครับ เขาว่ากันว่าเราสามารถตามหามนุษย์หิมะได้ในเกมนี้ แต่ถ้าคุณหวังมาหาบิ๊กฟุตไม่มีนะครับ พอได้เลยครับกับไอ้พวกนิยายหลอกเด็กเนี่ย Easy Delivery Co ไม่ใช่เพียงแค่เกมขับรถ มันคือเกมแห่งชีวิต มันคือเกมที่มันจะมอบส้มหนึ่งลูกให้ชีวิตคุณสดใสขึ้น และฝากสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาในชีวิตถาโถมเข้ามาเช็ดน้ำตาก่อนครับ ผมจะบอกอะไรบางอย่าง จงโฟกัสและดูปากผมให้ดีนะครับท่านผู้ชม แมวตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันในชีวิตของมัน เพราะถ้ามันไม่มี แมวตัวนี้คงไม่เลือกมาส่งของในดินแดนที่ลึกลับขนาดนี้หรอก และวิธีเดียวที่จะทำให้คุณสามารถมี energy กลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งหนึ่งคำนี้ผมพูดจริงจังนะครับ ฟังให้ดี คุณต้องไปที่ร้านขายของชำซื้อน้ำดื่ม Energy Drink มา ยี่สิบห้า กระป๋อง หลังจากนั้นก็ดื่มมันให้หมด และคุณก็จะมีไฟในการใช้ชีวิตไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนชั่วโมงหลังจากนั้นคุณจะช็อกตายกลางถนน ถ้าคุณคิดว่าข้อความนี้มีประโยชน์ได้โปรดครับช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ และขอบคุณทุกคนที่รับชมคอนเทนต์ในวันนี้ครับ เกมนี้ผมขอฝากไว้อีกสักหนึ่งเกม และผมสามารถพูดตรงนี้ได้แบบเต็มปากเลยนะครับว่านี่คือเกมที่ผ่อนคลายที่สุดในปี สองพั พันยี่สิบห้า ปีนี้ทุกอย่างเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยแต่ขอบคุณที่มีคนสร้างเกมนี้ขึ้นมาขอบคุณ Developer แซมซีและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพวกท่านที่ดูคลิปนี้และพวกท่านก็สามารถขอบคุณผมกลับได้โดยการซื้อ Membership และกด Subscribe เดี๋ยววันนี้พวกท่านคือกระป๋อง Energy ที่ให้ผมดื่มทุกวันครับไม่ต้องห่วงใยว่าผมจะตายจากการดื่มนะครับเพราะว่าผมจะไม่มีวันตายและผมจะไม่มีวันหยุดดื่มน้ำพวกนี้อย่างนั้นก็ตามผมดื่มพวกท่านไม่ได้พวกท่านไม่อร่อยหรอกครับแต่ว่าพอก่อนครับเพราะว่ายิ่งพูดมันยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณรู้กันผมทำคลิปพวกนี้ด้วยใจที่ผมรักจริงๆถึงแม้ว่าเงินที่มันจะได้มานั้นอาจจะไม่มากพอที่จะเลี้ยงปากครอบครัวผมได้อย่าให้ผมพูดเป็นตัวเลขนะครับไม่เอาผมอายเขาไม่อยากโดนยูทูบเบอร์ท่านอื่นเหยียบหน้าผมอีกแต่ที่แน่ๆผมไม่อาศัยหากินกับการทำกระแสครับผมสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้คนหันมาชอบตัวผมไม่ว่าจะเป็นในตัวของเนื้อหาหรือว่าสไตล์การพูดของผมบางคนบอกว่าผมตลกดีมึงมองยังไงวะเนี่ยหรือบางทีผมอาจจะเป็นคนตลกจริงๆแค่อาจจะไม่รู้ตัวเองท่านผู้ชมครับเราไม่สามารถเห็นตัวเองได้ผ่านกระจกหรอกครับเรามักจะมองว่าตัวเราเองนั้นเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาแต่กลับกันคนอื่นมองว่าเราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่และน่าเข้าหาและประสบการณ์ที่ผมทำ YouTube มาผมก็เชื่อเลยว่าที่เขาพูดมานั้นถูกต้องครับผมไม่ใช่คนที่เข้าถึงได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่พวกคุณก็แค่คุยกับผมด้วยความเคารพและก็ทำตัวเองให้อยู่ในขอบเขตเข้าไว้เด็กบางคนเดินเข้ามาหาผมและบอกผมว่าพี่ครับพี่มันโคตร Skibidi Toilet เลยครับทุกวันนี้คำเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกอยากจะเอารถมาชนเด็กไม่ต่างอะไรจากการชนกวางบนท้องถนนพูดไปก็ดูตลกดีนะครับแต่ถ้าผมทำจริงขึ้นมาไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เอาเป็นว่าคลิปต่อไปจะเป็นกิมินดี้เหมือนเดิมครับแต่ว่ามันจะเป็นคลิปอะไรแล้วมันจะมาเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเราไม่เจอกันอีกก็สวัสดีตอนบ่ายตอนเย็นและตอนค่ำด้วยครับสวัสดีครับ